ใครที่กำลังต้องการใช้เงินด่วนนะ แต่ก็ไม่อยากจะกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดๆก็ฟังคลิปนี้ก่อน ถ้าคุณเนี่ยมีโฉนดที่ดิน บ้านห้องชุดอยู่กับตัว เดี๋ยวจะพาไปรู้จักนะจำนำโฉนดแบบถูกกฎหมาย 100% แล้วก็จะบอกแหล่งที่คนใช้จริง อนุมัติไวไม่โหดไม่โกง คลิปนี้เนี่ยเล่าแบบไม่อวยนะ พร้อมสอนวิธีเช็คให้ปลอดภัยก่อนยื่นจริง หลายคนคิดว่าจำนำโฉนดก็คือการเอาโฉนดเนี่ยไปกองไว้กับเจ้าเงินด่วน แล้วก็จ่ายดอกแบบรายวัน จริงๆไม่ใช่แบบนั้นเลยนะจำนำโฉนดแบบถูกกฎหมายเนี่ยก็คือสัญญาขายฝากหรือสัญญาจำนอง ที่จะต้องทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นนะ ไม่ใช่ในเต็นท์หรือว่าบ้านใครก็ไม่รู้ ถ้าถูกกฎหมายเนี่ยต้องมี3สิ่งนี้นะ สิ่งแรกก็คือสัญญาจำนำหรือสัญญาขายฝากเป็นลายลักษณ์อักษร สิ่งที่2เนี่ยทำที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนะ และสิ่งสุดท้ายอัตราดอกเบี้ยก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะ ต่ำกว่าเจ้านอกระบบมาก แล้วก็ทำไมคนถึงไปใช้ล่ะ เพราะว่ามันได้เงินไว วงเงินสูงกว่าเงินกู้ทั่วไปนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะด้วย ก่อนที่จะบอกชื่อแหล่งที่ถูกกฎหมาย อยากจะเตือนจุดพลาดก่อนเลยนะ 95% ของคนที่โดนโกงเนี่ย เกิดจาก 3 ข้อนี้ ข้อแรกเห็นป้ายรับจำโฉนดข้างทางแล้วก็โอนโฉนดให้เขา ข้อ2เนี่ยไม่ได้ไปสำนักงานที่ดินนะทำสัญญากันเอง และข้อสุดท้ายดอกเบี้ยรายวันรายสัปดาห์ ดอกโหดระดับ 120 ต่อปีจำไว้เลยนะ ถ้าไม่ทำที่สำนักงานที่ดินเนี่ยไม่ถูกกฎหมาย 100% ต่อให้เขาบอกว่ามีใบสัญญามีตราปั๊มไม่เชื่อนะ ต้องที่ดินเท่านั้น ขั้นตอนง่ายๆนะ แบบไม่โดนหลอก อันดับแรกก็เลือกผู้ให้บริการที่ถูกกฎหมายก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ามีใครบ้าง อันดับต่อมาก็เช็คดอกเบี้ยให้ชัดเลยนะ สินเชื่อจำนำโฉนดถูกกฎหมายเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยต่อเดือนก็ประมาณ 0.8 ถึง 1.5% ถูกกว่านอกระบบเป็น 10 เท่า แล้วข้อต่อมาเนี่ยนัดทำสัญญาที่สำนักงานที่ดินเท่านั้นนะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแปลกๆ ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง แล้วสุดท้ายก็รับเงินเข้าบัญชีทันที ไม่ต้องโอนก่อนนะ ไม่ต้องมัดจำ ไม่ต้องซื้อประกัน เมื่อถึงที่หลายคนรอนะ ตัวที่ถูกกฎหมาย 100% เช็คได้จริงแล้วก็คนใช้กันเยอะ เริ่มกันที่ DCash นะ อันนี้ขายฝากออนไลน์ถูกกฎหมาย ทำสัญญาที่สำนักงานที่ดิน รับบ้านที่ดินคอนโด ไม่ต้องโอนก่อน อนุมัติไวนะ ภายใน 24-48 ชั่วโมง เหมาะกับคนที่ต้องการวงเงินสูงนะ ตัวนี้เนี่ยสมัครออนไลน์ได้จริง แต่ก็ต้องเช็คว่าทรัพย์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการหรือไม่ ต่อมานะเป็นเงินติดล้อ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้สินเชื่อจำนำโฉนด เงินติดล้อหรือว่าตระกูลลิสซิ่งต่างๆเนี่ยก็มีบริการนี้นะ ลองหาดูใกล้บ้าน ที่เงินติดล้อเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทใหญ่นะ ฉะนั้นเนี่ยยังไงดอกก็ต่ำกว่าเงินด่วนนอกระบบแถมมีสาขาเยอะ ที่นี่โปร่งใสนะเช็คง่าย และบางพื้นที่เนี่ยอาจจะวงเงินไม่สูงมากก็ต้องเช็คก่อน และอีกแหล่งหนึ่งเนี่ยก็น่าสนใจนะ เป็นพวกบริษัทขายฝากท้องถิ่น ที่เขาทำนิติบุคคลทำสัญญาที่ที่ดิน ก็อย่างเช่นศรีสยามขายฝาก เมืองทองขายฝากโฉนดแลกเงินกรุงเทพ พวกนี้อนุมัติไววงเงินสูงนะ แต่ก็ต้องเลือกที่เป็นนิติบุคคลเท่านั้นด้วย ยกตัวอย่างชัดๆนะ สมมติคุณมีบ้านเนี่ยราคาประเมินสัก1.2 ล้าน แล้วต้องการใช้เงิน200,000ด่วนเนี่ย คุณก็ไปจำนำโฉนดกับ DCash นะ ใช้แค่โฉนดใช้แค่บัตรประชาชนทำสัญญาที่สำนักงานที่ดินได้เลย ได้เงิน 200,000 บาทภายในวันเดียวนะ ดอกเดือนละ 1%ก็เดือนละ 2,000 บาท ถูกกว่าเจ้านอกระบบที่เขาคิดวันละ 200-300 เป็นร้อยเท่านะ และที่สำคัญเนี่ย คุณก็ยังอยู่บ้านตัวเองตามปกติไม่ต้องย้ายออก ใครที่คิดจะจำนำโฉนดจำให้ขึ้นใจเลยนะ ต้องทำสัญญาที่สำนักงานที่ดินเท่านั้น เลือกผู้ให้บริการที่มีนิติบุคคล มีที่อยู่ชัดเจน มีรีวิวจริง อยากให้คลิปนี้เนี่ยช่วยคนไทยไม่โดนโกงนะ